สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็จะกลับมาเล่นให้ของปืนราชาแห่งลูกซองนี่ปืนโชก้อนนั่นเองนะผมหลังจากที่เขาเนี่ยโดนซอง7 ปีแทนที่ไปตั้งนานมาเดี๋ยวเรามาตามหาโชก้อนดีกว่าวันนี้เขาดูครับผมเอามาเล่นคู่กับปืนฟาร์มาร์นั่นเองนะครับมา คือช่วงแบบซอง7 ปีมาเนี่ยผมดีใจมากเลยนะแรงก็จริงแต่ว่าเราก็โดนแรงด้วยนะครับผมเล่นยากจัดๆแต่ตอนนี้ซอง7 ปีหายไปแล้วคนดู ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ อ้าวตายเลย หน้าเมืองยิงทุเรียนระวังนะ ไอ้หมอนี่น่าอะไรจะชุบเพื่อนนะผม หาเพื่อนตายเหรอ
ชุบแล้วชุบแล้ว ใช่
โอ้มันมีโอ้เดี๋ยวนะ รอบนี้เป็นตู้ AWM ด้วยนะครับ ขออนุญาตซื้อเลยดี เอาไปก่อนละกันยังไม่ซื้อนะครับผม เมื่อกี้มีคนยิงจากข้างหน้า
เอาดิ อันนี้
ฮะ
ประตูวาร์ป
เฮ้ยมันจะตายเลยมันจะตาย
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูมันจะตาย
อะไรดาว
มันตายระวังนะ พี่เดินได้ไหมไหวไหม
กับเพื่อนหนู
เอาอยู่กับเพื่อนนะ มาช่วยแล้วเพื่อนจ๋า
ดาวดาวดาว
โอเค เพื่อนเล่นโถก้อนไหมเนี่ย ไม่มีเลย <laughs> มันหายากจังวะคนดู คือเขาเอาซอง7 ปีออกแล้วแบบเอาโทก้อนออกด้วยเหรอ
นี่ไงโทรก้อนเพื่อนเอาเพื่อนเอาไป
อ้าวเพื่อนเอาไปแล้วเหรอ เพื่อนแลกกันเพื่อน
ใช่
นี่แลกกันแลกกัน แลกกันแลกกันเอ้ย เพื่อนให้แลกด้วยเพื่อนให้แลกด้วย ขอบคุณครับ โอเค สวยเลยก็ดู ปนของเพื่อนเป็นหนึ่งกลุ่มนะครับ เรามาทุเรียนเดี๋ยวเรานี่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาว่าประตูวาร์ปใครเนี่ยทุเรียนซื้อไว้เหรอ
ใช่
โอเคงั้นเราเก็บละ มาซื้อตาล่าเลยละกันแล้วก็ซื้อตะขบ4ด้วยนะครับ ใส่เก็บเสียละกันฟาร์มมาเราเนาะคอนโด จะได้แบบลั่นแบบปรักปรักตาย และแล้วคนดูครับผมเราก็ได้กลับมาใช้หน้าของโชก้อนลั่นหนึ่งกันสักทีเนาะ หลังจากที่แบบโชก้อนลั่นหนึ่งได้แบบสุ่มมาเล่นแป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนเป็นเล่นซองควง7 ปีนะผม มันสู้ซองควง7 ปีไม่ได้เลยนะครับ จนถึงต้องร้อง แรกๆไม่มีใครเชื่อนะว่าซองควงแรงอ่ะหลังๆโอ้โห ไปเล่นกันยับ <laughs> เริ่มไม่ต่อต้านต้องเข้าร่วม เหมือนศัตรูจะสู้อยู่ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอามาเป็นคอมโบทัศยะเอ็กใจเหมือนเดิมนะคอนโดก็คือแบบพุ่งและกระสุนเด้งนะครับผมหรือว่ายิงดาวและกระสุนเด้งนั่นเอง เหมาะสำหรับปืนโชคอนและซองยาวจัดๆ โอ้โหคนเยอะจัดทุเรียน ระวังนะมันอยู่ในวอล2ตัวทุเรียนมายิงทุเรียนได้นะข้างบนอะระวังด้วย
ไม่ให้ดาวเลย
โอเคโอเคตายแล้วเนี่ยเราจะตายแล้ว ระวังระวัง มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว เอาว่ะทุเรียนแบกเอาทุเรียนแบก <laughs> เมื่อกี้พุ่งมาแล้วแบบตายเลยอ่ะโอ้ จะยิงหลังเขาซะหน่อยนะผมไม่ทัน ตีนี้มันตึงนะ คือแบบมันมีตัวหนึ่งที่แบบมันขยับก่อนน่ะถ้าตัวผู้ชายถ้าตัวผู้หญิงไม่ขยับผมว่าตัวผู้ชายก็น่าจะไม่ขยับตามนะผม เสียดาย ทุเรียนอยู่ไหน
มีกี่ตัวน่ะ
มันเหลือตัวเดียว
หมดละ
พบศัตรูแล้ว
ฮะ
หมดละ
หมดตี้เลยเหรอทุเรียนจัดการอ่ะโอ้โหเอาจัด
ใช่
ตึงตึงจัด
มีตัวไอ้นี่อยู่ที่เดิมอ่ะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ตรงไหน
ไอ้ตัวที่เราไอ้มาจากไอ้ที่เดิมอ่ะ
วงฟ้าเหรอ ได้
ใช่
เดี๋ยวกลับมาจัดการมัน จับสามไปไหนวะ
เอากระสุนสลิงตั้งเยอะเลย
โอ้นี่ไง29นัดศพเนี่ย
เก็บของตรงนี้
โอ้ศพนี้ก็มีก็ดู <laughs> ของเยอะจัดนะครับ มายังไม่ทันได้รีวิวโทกอนเลย วิ่งมาเขาเมื่อกี้ล่วงเลยเรา
Mission accepted.
โอเคเปิดตลาดต่อแล้วกันนะครับผม ศัตรูอยู่ที่แท่นนี่ไงทุเรียนมันอยู่แท่นเลยเดี๋ยวเราเปิดประตูวาร์ปไปเลยแล้วกันเขาดูนะครับ ดูสดีมาก่อน มันจะหนีปะวะ ไม่น่าหนีหรอกเนาะ ผมว่าไม่น่าจะหนีนะครับ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ถึงหนีก็หนีไม่ทันไอ้หนุ่ม อ้าว มันวิ่งมาดัก เอาไม่ใช่นี่หว่า
หมดแล้วเหรอลงตู้
คนละคน กี่ตัวอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเลย นี่เขาดูกระสุนหมดก็พุ่งมาแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะผม โอเค ยิงได้ก็สุดเด้งมาเดิม
Triple kill.
นี่ มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่แบบ2 เม็ดตาย2 เม็ดตาย บ้าหรือเปล่าซองควงน่ะ
Hitless mission accepted.
เฮ้ยมีคนอยู่นู่นเลยอ้าวเบอร์4ดาว ข้างหน้าเรามีคนนะผมโอเคเบอร์4เกิดเพื่อนชุบพอดีอยู่ตรงตู้พอดีเลย เปิดจุดดูศัตรูมี1คนนะท่านมาดู อยู่ตรงขอบเลยนะครับผม ไม่โดนปลามัดผมสวนตายได้เลยเนี่ยเอาจริง อยากโดนวักตะโกละนม
อ้าว
ดาวมันมีเพื่อนมัน ระวังนะ นั่นไงมันชุบกันละ
เจ็บเจ็บ
โอ้โห ออกมาดิสาวออกมาดิสาว ตัวพัง มั่วจัด โอ้เสียงปืนทุเรียนอย่างลั่นเลยเดี๋ยวเก็บกระสุนทุเรียนมันก่อนอันนี้มันดีดมาช่วยเพื่อนมันนะเนี่ยตัวผู้หญิงตัวเนี้ยนะครับผม ทีมเวิร์กกันจัดเลย แสดงว่ามาจากตรงกลางนะ หรือว่าตรงขวาก็ไม่รู้ เกิดใหม่ไหมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปที่ตรงบริเวณชุบเพื่อนดีกว่า เอาเพื่อนตายตรงไหนอีกแล้วอ่ะ
ว่าตายอีกแล้วอ่ะ
ตรงกลางนี่ป่ะใช่ไหมเนี่ยลงนี่ป่ะเนี่ย
ถูกอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง ยิงไปเลยแล้วกัน
Team Wipeout. มีอีก
โอ้
ไปที่คลังแสง
มีอีกปะ
ตรงไหนอ่ะ
เอาก็
เฮ้ย สวยสวยสวย เราเมาส์หลอนเราเล่นยากมากเลยอ่ะ ใครยิง VSS อ๋อเห็นละ มาดิเพื่อน <laughs> เพื่อนเล่นปืนอะไรวะเนี่ย เธอตัวเล่น VS สองกระบอกโอ้โหน่าจะเกิดใหม่แล้วตอนนี้
ช่วยเพื่อนยัง
กำลังจะไปกำลังจะไป ลืม ไปช่วยเพื่อนแป๊บ มาแล้วครับเพื่อนมาชุบแล้วครับ ไหนเอาแบบมีปืนไปเลยเพื่อน ที่เราซื้อตาล่าไม่ได้แล้วอ่ะ
เราซื้อให้มีเยอะเอาเหรียญไหมมีเยอะนะ
โอ้ยแล้วก็เหรียญเยอะเลยรอบนี้มันเป็นตู้แบบไม่แพงไงประเด็นอะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใช้
Hitless mission accepted.
อ้าวนี่ไงอยู่ข้างหน้าเลยครับ แล้วโดนผมบินไปไหนวะน่ะ อ๋อนี่ไง อ้าว ประตูดีด อ๋อยังไม่ได้ดีด เข้าหลังแบบนี้ นี่ครบคัน
หนูมีเยอะนะ ตรงที่แท็กนะมีสองตัว
ไปตรงนั้น
แป๊บหนึ่ง
มันไปหายละ
ไปตรงนั้น
อ้าวเราโดนลาดเหรอ
มันไปหาสองสามตัวเลย
เฮ้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้ย มันชุบกันได้ป่ะ ยังอยู่ร้อยนมยังอยู่ร้อยนมลาดพี่หรอลาดพี่หรอ เจอจ้าให้ลูกซองหน่อย ยิงได้ให้ระเบิด ยิงให้ลูกซองปืนเลยก็ไม่รู้ ทุเรียนไปจัดตาไล่อีกกำลังเดือดเลย
มันน่าจะหมดแล้วปะมันได้คนละสองอันอะ
ต้อง ทุเรียนซื้อครบสองกันเหรอ
ใช่
โอเคต้องให้เพื่อนซื้อแหละเพื่อนน่าจะไม่ซื้อด้วยนะดูทรงอุ้ยมีคนอีก เราต้องวอร์มมือหน่อยแล้วป่ะอุ้ยข้างบนหลังคา
ต้องรอยเท้าขึ้นอะ
บนหลังคาบนหลังคาโอ้ย
ข้างล่างไหมอะ
มันล้อมอีกแล้ว เออนี่พุ่งเติมกระสุนต่อได้ครับน้องเขาทีนะ อุ้ย
ไปที่คลังแสง
ไม่โดนว่ะ นี่ต้องเข้าประตูวาร์ปไปเนี่ยเขาดู อ้าวตาย เพื่อนเล่นปืนเลยวันหน้าเจาะไอ้วอ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเค ตั้งประตูวาร์ปพาเพื่อนเข้าวงก่อน เฮ้ยคนอยู่ข้างหน้า โอเคอีกไปเลยแล้วการปามาร์กของเรา มีประตูวาร์ปอีกไหมเนี่ยเฮ้ยเรามีเครื่องดีด
มีเอาไหมเอาไหม
เอา
อ่ะ
โอเค แล้วเนี่ยต้องเข้าไปในเมืองนะเนี่ย หรือไปดูขวามือก่อนก็ได้ครับผมเผื่อมีคน ไล่เช็คจากขอบ ไม่มีว่ะ นี่ไง โซนนี้ไม่มีใครนะผม แต่โซนในเมืองมีแน่ๆ แต่โซนนี้ก็เหมือนจะมีนะเนี่ยมีกลิ่น
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอ้า บนหัวเราทุเรียน ไม่ได้หรอกน้องพี่บอกเลยไม่ตายหรอกซองกวงกับ2 เม็ดอ่ะ เอาโดนใบโก
อุ้ยข้างล่าง
ทุเรียนมันดาวหนึ่ง เฮ้ยกระสุนหมด ลืมมีกระสุน ดาวคู่ จุดเต็งได้อยู่
ตรงไหนอะ
ข้างบนนี่แหละมันดาวไปแล้ว เมื่อกี้เราก็ไม่ได้กดพุ่งนะโอเค
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนอีกอ่ะ
ถ้าเรากดพุ่งน่าจะไม่ตายนะครับ มันกำลังดันเข้าวงมาข้างหน้าพวกเราเลย
เยี่ยมเลย
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมมีคนเหรอ
มีคนชิด โอ้โหไอ้นี่เป็นก็แบบเล่นเหลี่ยมไอ้วอลเกินนะครับผมเกือบไปแล้วเรา พุ่งผิดจังหวะทีนึงนะผมกระสุนไม่เด้งเลยจังหวะที่ผมเก็บปืน
ไอ้นี่มาสไอ้วาร์ปมานะมีสองตัว
โอเคโอเค
ตรงไอวอลอะ
อุ้ยเราก็ดาวทุเรียน โดนตัวไหนวะซ้ายมือยิง โอเค ได้ละ
ขอบคุณนะ
โอเคหนุ่ม
จากข้างล่างไหมอะ
ใช่ใช่นี่อยู่ข้างหน้าเราเลยเนี่ย ข้างล่างก็ชุบกันเหรอ
ไม่รู้อะ
โอเคไม่ดาว <laughs> กดค้างเลยลูกซองเราช็อตนี้ก็ดู
ตรงตู้เหรอ
น่าจะ2ตัวนะ ตู้กับไอ้วอ คิดว่า กระสุนเด้งมาเลยครับผมก็ดู เรียบร้อยเป็นไง เล่นแบบสนุกขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ไม่มีซอง7 ปีนะ